สวัสดีครับ พบกับผมยุทธบางขวาง ในเรื่องเล่าเกี่ยวกับอาชญากรรม การแหกคุก และการประหารชีวิตที่เป็นเรื่องจริงในอดีตกันอีกแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอนำเสนอข่าวเด่นในอดีต EP6 มาเล่าให้ท่านฟังดังต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกสำหรับวันนี้คือเรื่อง วิสามัญแม็กสันป่าตอง มือปืนร้อยศพ นายสิริชัยเรือนทราย เจ้าของฉายาแม็กสันป่าตอง อายุ 45 ปี เป็นมือปืนชื่อดังของทางภาคเหนือ ก่อคดียิงคนตายมาแล้วมากมายหลายคดี จนได้รับสมญานามว่ามือปืนร้อยศพ คดีสุดท้ายได้รับจ้างจากผู้มีอิทธิพลคนหนึ่ง ไปก่อเหตุยิงนายทองคำปัญญา เสียชีวิตขณะที่กำลังอาบน้ำบริเวณบ้านกลางทุ่งนาในอำเภอหางดง เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม พ.ศ. 2550 โดยมีปมสังหารมาจากเรื่องของที่ดินที่นายทองคำมีอยู่ ต่อมาทางพนักงานสอบสวนสภ.หนองตอง อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ และตำรวจชุดสืบสวนของตำรวจภูธรภาค 5 ได้สืบทราบว่าแม็กสันป่าตองคือมือปืนรายนี้ จึงรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆจนสมบูรณ์ แล้วขอให้ศาลออกหมายจับ ซึ่งศาลจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกหมายจับที่จ 29/2551 ลงวันที่ 21 มกราคม 2551 จากนั้นตำรวจได้ส่งต่อหมายจับให้กับตำรวจทุกพื้นที่ทางภาคเหนือ เพื่อนำตัวแม็กสันป่าตองมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้ นอกจากหมายจับในคดีนี้แล้ว แม็กสันป่าตองยังพัวพันอยู่อีกหลายคดี ล้วนเป็นคดีฆ่าคนตายทั้งสิ้น โดยมีผู้มีสีคนหนึ่งคอยหนุนหลังอยู่ ซึ่งบุคคลนี้เป็นคนที่ผู้มีสีหลายคนให้ความเกรงอกเกรงใจ จึงไม่ไปแตะต้องมือปืนระดับพระกาฬรายนี้ ทำให้แม็กสันป่าตองไม่เกรงกลัวกฎหมาย ก่อคดีอย่างโชคโชนทั้งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ และอีกหลายพื้นที่ในเขตภาคเหนือ มีบางคดีที่แม็กสันป่าตองถูกจับตัวดำเนินคดีได้ แต่แล้วก็หลุดพ้นจากการกระทำผิดมาหลายครั้ง เพราะคนมีสีคนนี้คอยช่วยเหลือไว้ โดยที่ผ่านมาหลังจากก่อเหตุแล้ว แม็กสันป่าตองก็มักจะไปข่มขู่พยานไว้ จนไม่มีใครกล้ามาให้การหรือมาเป็นพยาน เนื่องจากกลัวตายเพราะถูกฆ่าปิดปาก นอกจากเป็นมือปืนรับจ้างระดับพระกาฬแล้ว แม็กสันป่าตองยังชอบเล่นการพนันไฮโลเป็นอย่างมาก เมื่อมีงานศพที่ไหนก็จะไปร่วมเล่นไฮโลด้วย แล้วก็มักจะโชว์ปืนให้คนทั่วไปเห็น เพื่อให้ชาวบ้านเกิดความเกรงกลัว หลังจากหมายจับในคดีล่าสุดออกมาแล้ว ตำรวจสืบสวนภาค 5 ก็ได้รับคำสั่งให้ตามล่าตัวแม็กสันป่าตองมาให้ได้ไม่ต้องสนใจผู้มีสีที่คอยหนุนหลังใดๆทั้งสิ้น เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไปดักซุ่มเพื่อจับกลุ่มตัวที่บ้าน แต่แม็กสันป่าตองไม่ยอมกลับเข้าบ้าน โดยยึดเอาเส้นทางจากจังหวัดเชียงใหม่ไปลำพูนเป็นพื้นที่สำหรับหลบซ่อนตัว เพราะมีเพื่อนฝูงและญาติพี่น้องอาศัยอยู่ในเส้นทางนี้หลายคน เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงวางสายไว้ตลอดแนวเพื่อคอยหาข่าวความเคลื่อนไหว จนกระทั่งทางตำรวจสืบทราบว่าแม็กสันป่าตองจะเดินทางไปร่วมงานศพของญาติผู้มีพระคุณ ในเขตพื้นที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ จึงได้วางแผนเพื่อดักจับกลุ่มตัวเสือร้ายระหว่างเดินทางไปร่วมงานศพครั้งนี้ นอกจากนั้นตำรวจยังสืบทราบอีกว่านายสมนึกพุทธิมาอายุ 40 ปีเพื่อนคู่หูคนหนึ่งของแม็กสันป่าตองเพิ่งจะพ้นโทษออกมาจากเรือนจำกลางเชียงใหม่ได้ไม่นานซึ่งติดคุกในคดีฆ่าผู้อื่นตาย หลังจากพ้นโทษออกมาก็ได้กลับไปเป็นมือปืนรับจ้างเช่นเดิม และได้อยู่ซุ้มเดียวกันกับแม็กสันป่าตอง โดยได้ก่อคดีฆ่าไว้บ้างแล้ว จึงเป็นที่ต้องการตัวของตำรวจด้วยเช่นกัน สายข่าวแจ้งว่านายสมนึกจะเดินทางไปร่วมงานศพกับแม็กสันป่าตองด้วย การวางแผนดักจับมือปืนถึง2คนเช่นนี้จึงต้องรัดกุมเป็นพิเศษ โดยคัดตำรวจมือปราบระดับพระกาฬไปทำงานในครั้งนี้ วันที่ 5 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2551 ช่วงดึก แม็กสันป่าตองและนายสมนึกเพื่อนคู่หูได้ขับขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันเพื่อเดินทางไปที่บ้านงานศพ โดยใช้เส้นทางเชื่อมต่อระหว่างหมู่บ้านซึ่งเป็นเส้นทางขนาดเล็กสำหรับใช้หลบหลีกสายตาของตำรวจ เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มงานสืบสวนภาค 5 นำโดยพันตำรวจโทนฤทธิ์สอนดิตรองผู้กำกับการกลุ่มงานสืบสวนภาค 5 ได้วางกำลังดักซุ่มตลอดทุกเส้นทางที่คาดว่าแม็กสันป่าตองและเพื่อนคู่หูจะใช้เดินทางไปบ้านงานศพ ซึ่งการดักจับกลุ่มในครั้งนี้ตำรวจทุกนายต้องระวังตัวกันอย่างเต็มที่ เนื่องจากทราบว่าแม็กสันป่าตองและนายสมนึกพกปืนติดตัวพร้อมต่อสู้ได้ตลอดเวลา จนกระทั่งเวลาประมาณ 2 นาฬิกา แม็กสันป่าตองและนายสมนึกสองมือปืนที่ตำรวจต้องการตัว ได้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านเข้ามาในจุดที่ตำรวจซุ่มอยู่ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงไล่ติดตามไปพร้อมกับวิทยุแจ้งให้ตำรวจที่ดักทุกจุดปิดล้อมเส้นทางดังกล่าวไว้ สองมือปืนคู่หูได้พยายามขี่รถจักรยานยนต์หลบหนี แต่เมื่อเห็นว่าตำรวจปิดเส้นทางไว้หมดไปไม่รอดแน่จึงได้จอดรถทิ้งไว้ริมถนน แล้วพากันวิ่งหลบหนีเข้าริมป่าละเมาะพร้อมกับชักปืนออกมายิงใส่ตำรวจเพื่อเปิดทางหลบหนี3นัดซ้อน เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งระวังตัวกันอยู่แล้ว กระโดดหลบพ้นวิถีกระสุนไปได้ แล้วยิงตอบโต้ใส่มือปืนร้ายทั้งสอง เสียงปืนของตำรวจและอาชญากรรายสำคัญยิงต่อสู้กันดังสนั่นป่าละเมาะยามวิกาลนานประมาณ10 นาที เสียงปืนทั้งสองฝ่ายจึงสงบลง เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าเคลียร์พื้นที่ก็พบว่าแม็กสันป่าตองและนายสมนึกมือปืนที่ตำรวจต้องการตัวถูกกระสุนปืนของตำรวจเสียชีวิตเป็นผีเฝ้าป่าไปแล้วทั้งคู่ ผลการตรวจชันสูตรพลิกศพพบว่านายสิริชัยเรือนทรายเจ้าของฉายาแม็กสันป่าตองแต่งกายด้วยเสื้อยืดแขนยาวสีดำกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ มีกระเป๋าเป้แบบสะพายหนึ่งใบสภาพศพนอนหงายถูกอาวุธปืนยิงเข้าที่ศีรษะและลำตัวหลายนัดข้างศพพบอาวุธปืนขนาด.38 ตกอยู่หนึ่งกระบอกภายในโม่พบปลอกกระสุนที่ถูกยิงจนหมดโม่ ห่างออกไปประมาณ2 เมตรพบศพนายสมนึกพุทธิมาเพื่อนคู่หูของแม็กสันป่าตองนอนตายอยู่สภาพศพถูกกระสุนปืนเข้าที่ศีรษะเลือดไหลนอง ข้างลำตัวพบอาวุธปืนลูกซองสั้นหนึ่งกระบอกตกอยู่ ภายในรังเพลิงพบปลอกกระสุนที่ถูกยิงไปแล้ว เป็นอันจบชีวิตของมือปืนที่เข่นฆ่าผู้อื่นชดใช้กรรมที่ทั้งสองคนได้กระทำไว้อย่างสาสม เรื่องที่2สำหรับ EP นี้คือเรื่องทหารเรือมาแล้ว ซึ่งเคยเป็นข่าวดังในอดีตดังนี้ครับ วันศุกร์ที่ 6 ธันวาคม พ.ศ. 2517 เวลาประมาณ 21 นาฬิกาเศษ ขณะที่ชาวบ้านในตอกวัดคลองเตยในเขตพระโขนงจังหวัดกรุงเทพมหานคร กำลังพักผ่อนอยู่ในบ้าน บางคนก็นั่งพูดคุยกัน บางคนนั่งกินเหล้าเปิดตู้เพลงฟังกันอยู่ ปรากฏว่ามีชายฉกรรจ์กลุ่มหนึ่งจำนวนหลายสิบคนบุกเข้ามาในตรอก พร้อมกับเป่าประกาศเสียงดังว่า ทหารเรือมาแล้ว จากนั้นได้พากันไล่ตีชาวบ้านภายในซอยไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่อย่างไม่เลือกหน้า มีการขว้างระเบิดและยิงปืนใส่ชาวบ้านเสียงดังสนั่นหวั่นไหว ชาวบ้านที่อยู่ในเหตุการณ์พากันอุ้มลูกจูงหลานวิ่งหนีตายกันอย่างอุตลุด ร้านค้าภายในตอกถูกบุกพังเสียหายยับเยิน ตู้เพลงถูกล้มคว่ำนับสิบตู้ มีชาวบ้านถูกกระสุนปืนสะเก็ดระเบิดและถูกตีได้รับบาดเจ็บหลายราย ตำรวจที่เห็นเหตุการณ์ได้เข้าระงับเหตุจึงถูกทำร้ายร่างกายบาดเจ็บไปด้วย เมื่ออาละวาดกันจนหนำใจแล้ว ทหารเรือกลุ่มนี้ได้ล่าถอยออกไปจากตรอก แล้วไปจี้รถเมล์สาย 4ซึ่งมีนายสอนสำเภาทองอายุ 25 ปีเป็นคนขับเพื่อให้ไปส่งที่ท่าเตียน แต่นายสอนไม่ยอมขับรถไปส่งให้ จึงถูกยิงเข้าที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส เด็กกระเป๋ารถเมล์เห็นเช่นนั้นก็รีบวิ่งหนีแต่ถูกยิงไล่หลังเข้าที่ขาได้รับบาดเจ็บพยายามกระเสือกกระสนหนีตายไปได้ หลังจากยิงคนขับรถเมล์และกระเป๋าสาย4แล้ว ทหารเรือนอกแถวกลุ่มนี้ได้บุกจี้รถเมล์สาย14อีก2คันเพื่อให้ไปส่งพวกตนที่วัดโพท่าเตียน ด้วยความกลัวตายของพนักงานขับรถจึงยอมขับไปส่งยังจุดหมายที่คนทั้งหมดต้องการ ร้อยตำรวจโทเฉลิมขาวปื้มร้อยเวรสน.ท่าเรือได้รับแจ้งเหตุจากชาวบ้านจึงรายงานให้พันตำรวจตรีพิสิทธิ์สำราญทิศสารวัตรสอบสวนทราบแล้วนำกำลังตำรวจไปยังที่เกิดเหตุ แต่ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุได้พากันจี้รถเมล์หลบหนีไปหมดแล้วเหลือเพียงสภาพเละเทะของความเสียหายในพื้นที่ ส่วนผู้บาดเจ็บมีจำนวน 13 คนได้แก่ 1. นายวิชิตนกเทศถูกยิงที่ขาทั้งสองข้าง 2. นายประพันธ์ปิ่นแก้วถูกฟันแขนซ้ายและที่นิ้วนางซ้ายจนนิ้วขาดหายไป 3. นายสว่างกระจายศรีถูกยิงที่แก้มขวา 4. นางสำราญเอี่ยมรัตน์ 5. นายประหยัดสุธา 6. สิบตำรวจตรีสุคนคลังแสง 7. นายสมานจันทวงศ์ 8. นายเลิศสอนบันเทิง 9. นายชวนวันเกต แต่ละคนถูกตีถูกฟันและถูกยิงได้รับบาดเจ็บไม่สาหัส 10. นายประสิทธิ์ประเสริฐศรี ถูกยิงที่ศีรษะด้านซ้ายกระสุนฝังในสมองอาการสาหัส 11. สิบตำรวจตรีสนิทจัดจันทึกถูกฟันหัวแบะอาการสาหัส 12. นายสอนสำเภาทองคนขับรถเมล์สาย 4ถูกยิงที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บสาหัส และ 13 กระเป๋ารถเมล์ไม่ทราบชื่อถูกยิงที่ขาได้รับบาดเจ็บ ทั้งหมดถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ ส่วนผู้ที่บาดเจ็บสาหัสถูกส่งต่อไปรักษาที่โรงพยาบาลศิริราชเพื่อให้แพทย์ช่วยชีวิต จากการสอบสวนถึงสาเหตุของการยกพลบุกถล่มชาวบ้านในครั้งนี้ทราบว่า เมื่อหลายวันก่อนชาวบ้านในตอกวัดคลองเตยในได้จัดงานฉลองผ้าป่าและมีรำวงกัน ซึ่งในงานมีทหารเรือกลุ่มหนึ่งไปร่วมงานด้วย ระหว่างที่ชาวบ้านกำลังสนุกอยู่บนเวทีรำวง ทหารเรือซึ่งเมาเหล้าได้ขว้างขวดขึ้นไปบนเวทีรำวงถูกเด็กและผู้หญิงได้รับบาดเจ็บจึงถูกชาวบ้านรุมทำร้ายจนทหารเรือได้รับบาดเจ็บไป4นายอาการค่อนข้างหนักถึงกับต้องนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระปิ่นเกล้าฝั่งธนบุรี หลังเกิดเหตุที่เวทีรำวงไปแล้ว ได้มีนายทหารยศเรือเอกนายหนึ่งไปพบตำรวจสน.ท่าเรือ เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่เวทีรำวงให้ตำรวจฟัง แต่ไม่ยอมบอกชื่อทหารทั้ง4นายที่ได้รับบาดเจ็บและไม่ยอมแจ้งความเพื่อให้ตำรวจหาตัวชาวบ้านที่ก่อเหตุมาดำเนินคดี โดยบอกตำรวจว่าจะสืบหาตัวผู้ก่อเหตุเอง จนกระทั่งก่อนเกิดเหตุยกพลขึ้นบกบุกโจมตีชาวบ้านคลองเตยในก็ได้มีข่าวแว่วมาว่าทหารเรืออาจจะบุกมาล้างแค้น ชาวบ้านที่รู้ตัวล่วงหน้าและเชื่อว่าทหารเรือน่าจะบุกมาจริง ได้พาลูกหลานหลบเข้าบ้านปิดร้านค้ากันหมด เหลือเพียงร้านอาหารและชาวบ้านที่ไม่รู้ข่าว รวมทั้งคนที่ไม่เชื่อว่าทหารจะบุกมาทำร้ายชาวบ้านเช่นนี้ จึงไม่ได้ปิดร้านหรือกลับเข้าบ้านกันจนถูกบุกเข้าทำร้ายร่างกายและทำลายข้าวของจนพังเสียหายยับเยิน ทรัพย์สินที่ถูกทำลายเสียหายมีดังนี้ ร้านค้าและร้านอาหารถูกบุกพัง 7-8 ล้าน บาร์ซีดากอนซึ่งอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุถูกปากระจกแตก3บานค่าเสียหายประมาณ 7,000 บาท รถขายบะหมี่ถูกคว่ำทิ้ง2คัน รถโดยสารเล็กเสียหาย1คัน ตู้เพลงพังไป10กว่าตู้ หลังคาบ้านโดนระเบิดพลาสติกปาเสียหายหลายหลัง พื้นดินหน้าบ้านหลังหนึ่งโดนระเบิดสังหารเป็นหลุมลึก พลตำรวจตรีจักรลักษณะบุญส่งผู้บังคับการตำรวจน้ำสั่งการให้พันตำรวจโทสกลมหัฒนานนท์นำกำลังตำรวจน้ำร่วมกับตำรวจสน.ท่าเรือรวมทั้งขอกำลังสารวัตรทหารเรือร่วมตรวจบริเวณรอบพื้นที่เกิดเหตุเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นอีก พร้อมกับทำหนังสือขอความร่วมมือไปยังผู้บัญชาการทหารเรือเพื่อหาตัวทหารนอกแถวมาลงโทษตามกฎหมาย ซึ่งผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมหาข้อมูลไม่พบ คาดว่าเรื่องนี้คงจะเงียบหายไปตามกาลเวลาครับ เรื่องที่3ซึ่งเป็นเรื่องสุดท้ายคือเรื่องมังกรหงายท้อง วันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม พ.ศ. 2522 ช่วงเช้า ขณะที่นางพันนีอายุ 23 ปีทำการปลุกปั่นมังกรตัวเขื่องของนายบุญธรรมอายุ 33 ปีอาชีพไต้กงเรือประมงที่จังหวัดสมุทรสาครสามีของตนเองจนนายบุญธรรมกำลังเคลิบเคลิ้มตกอยู่ในภวังค์ นางพันนีก็ได้ล้วงมือเข้าไปใต้ผ้าห่ม แล้วหยิบมีดโกนคมกริบออกมา จากนั้นได้จัดการเฉือนตรงโคนมังกรของสามีอย่างโหดร้ายที่สุดจนเกือบขาดเหลือเพียงหนังติดอยู่หน่อยเดียวเท่านั้นเลือดพุ่งกระฉูด ทำให้มุกที่ฝังไว้ร่วงหล่นลงมา1 เม็ด นายบุญธรรมถึงกับสะดุ้งโหยงแหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดพร้อมกับเอามือกุมของรักของห่วงไว้แน่นเพื่อไม่ให้นางพันนีเฉือนซ้ำจนขาด ส่วนนางพันนีซึ่งวางแผนเอาไว้ว่าเมื่อเฉือนมังกรของผัวรักขาดแล้วจะเอาผูกติดกับลูกโป่งสวรรค์ปล่อยให้ลอยไปตามยถากรรมเพื่อที่นายบุญธรรมจะเอามาต่อกลับคืนไม่ได้ แต่เมื่อผิดแผนเฉือนทีเดียวไม่ขาดและนายบุญธรรมได้กุมปกป้องเอาไว้ จึงรีบเผ่นหนีเข้ากรุงเทพแล้วเข้าพบนักข่าวสื่อใหญ่แห่งหนึ่งเล่าเรื่องที่ตนเองเฉือนมังกรของผัวหนุ่มให้นักข่าวฟัง สาเหตุเนื่องจากนายบุญธรรมเป็นคนเจ้าชู้แอบมีเมียหลายคนทำให้ต้องกำจัดตัวต้นเหตุของผัวรักออกทิ้งไป ทางด้านนายบุญธรรมที่นอนดิ้นพล่านด้วยความเจ็บปวดก็ได้รับการช่วยเหลือจากพ่อตานำส่งโรงพยาบาลเพื่อให้แพทย์ช่วยต่อมังกรยักษ์ซึ่งตอนนี้กลายเป็นไส้เดือนดินไปแล้วให้กลับเข้าที่โดยหวังให้กลับมาผงาดได้เหมือนเดิม ในช่วงเย็นนางพันนีได้ย้อนกลับมาเยี่ยมผัวรักที่โรงพยาบาลเพื่อดูผลงานของตนเอง แล้วพบว่ามังกรของผัวซึ่งหมอได้ต่อให้แล้วมีอาการอักเสบบวมเป่งปัสสาวะไม่ออก โดยเข้าใจว่าแพทย์ต่อผิดเอาข้างบนลงข้างล่างกลายเป็นมังกรหงายท้อง ญาติของนายบุญธรรมนำตัวส่งต่อไปที่โรงพยาบาลในกรุงเทพเพื่อทำการผ่าตัดแก้ไข เมื่อมาถึงโรงพยาบาลแห่งใหม่แพทย์ได้ทำการผ่าตัดแก้ไขอีกครั้งจนมังกรคืนกลับเข้าที่ แต่แพทย์ไม่สามารถรับรองได้ว่าไส้เดือนดินจะแปลงร่างกลับไปเป็นมังกรได้อีกหรือไม่ ต้องรอผลการรักษาอีกสักระยะจึงจะทราบผลได้แน่นอน วันพุธที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2522 นางพันนีได้เข้าให้ข่าวกับสื่อใหญ่อีกครั้งว่าแพทย์โรงพยาบาลแห่งหนึ่งต่อมังกรของผัวตนเองกับหัวกลายเป็นมังกรหงายท้อง ทำให้ญาติของสามีต้องส่งตัวเข้ามารักษาในกรุงเทพเพื่อทำการผ่าตัดแก้ไขให้คืนสู่สภาพเดิม ซึ่งข่าวนี้ได้กลายเป็นข่าวดังในทันที นอกจากนั้นนางพันนียังบอกนักข่าวอีกว่าถ้านายบุญธรรมต้องกลายเป็นเทพบุตรผู้ไร้ทวนมังกรสิ้นฤทธิ์แล้วต้องการกลับไปอยู่กับนางอีกนางพันนีก็พร้อมจะคืนดีด้วยแต่ก็กลัวว่านายบุญธรรมจะย้อนรอยด้วยการแล่ปลาสลิดของนาง ดังนั้นถ้าหากคืนดีกันก็ต้องขอแยกห้องนอนเพราะไม่ไว้ใจ โดยบอกว่า หนูไม่แคร์เท่าไหร่หรอกเรื่องอย่างว่า เพราะเคยช่วยเขาอยู่เสมอ ดังที่เคยเล่าให้นักข่าวฟังถึงวิธีการปฏิบัติสามีนั่นแหละค่ะ พูดจบนางพนีก็ได้ขอลานักข่าวกลับไป นางพนีเดินทางต่อไปที่ราชประสงค์แล้วบนบานต่อท้าวมหาพรหมว่าขออย่าให้แพทย์ต่อมังกรยักษ์ของสามีติดเลย ถ้านายบุญธรรมกลายเป็นขันทีผู้ไร้ทวนสมใจนางแล้วจะไปแก้ผ้าลำถวายเพื่อเป็นการแก้บนต่อหน้าท้าวมหาพรหม หลังจากข่าวการต่อมังกรหงายท้องกลายเป็นข่าวดังออกไปแล้ว ทำให้แพทย์ผู้ทำการผ่าตัดครั้งแรกได้รับความเสียหาย จึงต้องออกมาชี้แจงว่าขณะที่ญาตินำตัวนายบุญธรรมส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าอวัยวะเพศถูกเฉือนจากด้านบนตัดท่อปัสสาวะขาดหมดเหลือเพียงหนังส่วนล่างห้อยติดเท่านั้น การถูกตัดลักษณะนี้โอกาสที่จะต่อติดได้มีน้อยมาก ความจริงแล้วต้องตัดทิ้งด้วยซ้ำ แต่เกรงว่าญาติและคนไข้จะเสียใจ จึงได้ใช้ท่อสวนปัสสาวะแหย่เข้าไปจนถึงกระเพาะปัสสาวะ ท่อสวนอีกด้านแหย่เข้าไปในท่อนที่ถูกตัดขาดเพื่อให้ใช้ปัสสาวะได้ แล้วทำการเย็บต่อให้ติดกันไว้เหมือนเดิม ปัญหาเรื่องการต่อผิดจึงเป็นไปไม่ได้ ทางด้านแพทย์ของโรงพยาบาลอีกแห่งได้กล่าวต่อผู้สื่อข่าวว่า แพทย์ผู้ทำการรักษาคนแรกนั้นได้เย็บต่ออย่างถูกต้องแล้วไม่ได้กลับด้านกลายเป็นมังกรหงายท้องอย่างที่นางพันนีเข้าใจผิด สาเหตุที่แพทย์อีกโรงพยาบาลผ่าตัดให้ใหม่ก็เนื่องจากญาติของนายบุญธรรมเห็นว่าเครื่องมือเครื่องใช้ของโรงพยาบาลเดิมไม่เพียงพอจึงส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งใหม่ โดยได้ทำการผ่าตัดตกแต่งมังกรของไต้กงหนุ่มให้ดีขึ้นโดยมีแพทย์และพยาบาลคอยดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งในตอนแรกแพทย์คาดว่าน่าจะกลับมาใช้การไม่ได้ แต่ผลของการดูแลรักษาอย่างดีนั้นปรากฏว่าอาการของนายบุญธรรมดีขึ้นเรื่อยๆ คาดว่ามังกรทะเลของไต้กงหนุ่มน่าจะกลับมาใช้การได้ดังเดิมในไม่ช้า สร้างความผิดหวังให้กับนางพนีมือมีดโกนจอมโหดเป็นอย่างมาก ส่วนเรื่องที่ทั้งคู่จะกลับไปอยู่กินกันอีกหรือไม่นั้นผมไม่ทราบครับ แต่ถ้าเป็นผมขออยู่ห่างเมียใจร้ายเช่นนี้ให้ไกลที่สุดแค่เล่าให้ท่านฟังผมก็รู้สึกหวาดเสียวมากพอแล้วครับ ถึงแม้ผมจะไม่เจ้าชู้ก็ตาม ก็เป็นอันจบเรื่องเล่าข่าวเด่นในอดีตไปอีกคลิปหนึ่ง หากฟังแล้วถูกใจ ก็ขอให้ช่วยกดไลค์ให้ผมด้วย แล้วแชร์กันต่อไปเพื่อให้ผู้อื่นได้รับฟังกันบ้าง สำหรับผู้ที่เข้ามารับฟังใหม่แล้วสนใจที่จะรับฟังเรื่องเล่าของผมอีก ก็ขอให้กดติดตามและกดกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าของผมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ